ใครเคยเล่นเกมนี้บ้างที่มันจะเป็นของเล่นจระเข้แล้วจระเข้เนี่ยมันก็จะมีฟันหลายๆซี่ แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ต้องทำการเลือกว่าเราเนี่ยจะทำการเลือกกดฟันจระเข้ซี่ไหน เพื่อที่จะไม่ให้จระเข้งับนิ้วเรานั่นเอง และในตอนนี้ก็ได้มีเกมนี้ใน Roblox แล้ว ตอนนี้ก็เข้ามาใน map แล้วนะ โอ้โห เข้ามาก็น่ารักเลยจระเข้พอเราเข้ามาในตัว map เนี่ยมันก็จะให้เงินเรามาประมาณ 2,000 เหรียญเลยนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เราเข้าไปเล่นไม่ทันในรอบนั้น ก็จะเห็นว่าอ่ะเห็นไหมถ้าเกิดใครแบบว่าเลือกฟันผิดเนี่ย ก็จะโดนจระเข้งับแบบนั้น โอ้โห บอกเลยว่าอย่างเท่ทุกคน <laughs> ตรงนี้มันให้เราหมุน spin ด้วยนะ แต่ว่ามันให้ฟรีรอบหนึ่งไหมมันให้ฟรีรอบหนึ่งทุกคน มาดูกันว่าจะได้อะไร ขอดีๆ ขอดีๆ เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ เป็นรูปดวงตา อ๋อ หรือว่าเราสามารถดูได้ว่าฟันซี่ไหนที่แบบว่าจระเข้จะงับหรือเปล่า ในระหว่างที่เรากำลังรอให้เพื่อนเราเล่นเนี่ย เดี๋ยวมาดูตรงพวกร้านค้าก่อนดีกว่านะ อ๋อ ร้านค้ามันก็จะเป็นเหรียญในเกมขาย แล้วก็ ability ความสามารถ มันก็จะมี item ความสามารถขายด้วย ก็จะมีทั้งแบบเสีย Robux แล้วก็ใช้เงินใน map ซื้อ แต่ส่วนมากจะเป็นแบบว่าใช้เงินใน map ซื้อนะ ว้าว น่าสนใจทีเดียว แล้วก็มี skin ไม่แน่ใจว่าเป็น skin ของจระเข้หรือเปล่านะทุกคน skin ก็ราคาเริ่มต้นก็ประมาณ 10,000 เหรียญแล้วอะก็ถือว่าแพงอยู่ แล้วก็อย่าลืมเก็บเหรียญตรงล็อบบี้ด้วยล่ะในระหว่างที่เรากำลังรอเพื่อนนะ คือไอ้พวกนี้มันก็จะมีเหรียญให้เราเก็บตรงล็อบบี้ เหมือนกับว่าเพื่อนคนนั้นน่ะใช้ความสามารถทุกคน อ่ะมาดูกันนะ คิดว่าน่าจะเป็นความสามารถในการป้องกันตัวหรือเปล่า มาลุ้นกันนะทุกคน ตุยไหมอะ เพราะเมื่อกี้ไม่ตุยทุกคนเพราะว่าเพื่อนคนนั้นน่ะ ใช้ความสามารถในการแบบว่าป้องกันตัว ต่อให้โดนจระเข้งับก็ไม่ตุย ตอนนี้พวกเขาก็กำลังจะเข้าไปในปากจระเข้ไปดูกันว่ายังไง อ่ะ เดินเข้าไป เดินสิจ๊ะอ๋อโอเค เดินเข้าไปแล้ว สรุปแล้วอ้าวสรุปแล้ว โอ้โหโอเค ผู้ชนะคือผู้หญิงคนนี้ นี่ผู้หญิงคนนี้ถ้าเกิดใครชนะเนี่ยก็จะได้ไปยืนเต้นๆนะแบบนี้ผมจะบอกว่าเธอใส่แว่นเท่มากเลยอะแว่นเอียงด้วย โอเค มาในรอบต่อไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพี่นิวนั้นจะอยู่รอดเป็นคนสุดท้าย และได้เป็นผู้ชนะหรือไม่ มาแล้ววู้ตื่นเต้นมากเห็นไหมมันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเลือกฟันซี่ไหนโอ้โหเพื่อเราเลือกกันไวมากเด้ๆๆโอเคพี่นิวเลือกซี่นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโชคดีหรือจะโชคร้ายมาลุ้นกันทุกคนเฮ้ย คือจะบอกว่าตอนนี้ทุกคนเลือกหมดแล้วนะแล้วคราวนี้ทุกคนเนี่ยก็จะเข้าไปในปากจระเข้แต่ว่าถ้าเกิดใครอ้าวรอดรอดรอดเมื่อกี้คนที่ชนะเมื่อกี้นี่ เนี่ยคนนี้คือคนที่ชนะเมื่อกี้นี้เลย แต่ว่าเธอตุยรอบแรกเลยเอามารอบนี้อันไหนดีซี่แรกเลย เลือกซี่แรกเลยอ๋อจะบอกว่า skin เนี่ยคือ skin ฟันจระเข้ทุกคนพี่นิวก็ว่ามันคือ skin อะไรเป็น skin ฟันจระเข้นะอันนี้พี่นิวก็เลือกซี่แรกเลยยังไงอุ้ยลุ้นลุ้นลุ้นมากเฮ้ยยังรอดอยู่นี่คนนี้ไปแล้วลาก่อนเพื่อน จะว่าไปจระเข้ใน map นี้มันก็ดูน่ารักนะโอเคเลือกซี่ไหนดีโอ้โหเลือกกันไวมากโอเคซี่นี้ละกันบอกเลยว่าเพื่อนคือแบบว่ากดเลือกฟันกันไวมากมาลุ้นกันนะทุกคนนะว่ายังไงในรอบนี้เหมือนเดิมนะเราก็เดินเข้าไปในปากจระเข้ถ้าเกิดใครกดผิดอ้าวยังรอดยังรอดอยู่เพื่อนคนนั้นที่ใส่เสื้ออมองอัดนั่นไงโดนจระเข้งับไปแล้วสีแดงคืออะไรก็ไม่รู้เอาซะเราไม่กล้าเลือกเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนกับว่ามีเพื่อนคนหนึ่งใช้ไอเทมป้องกันตัวแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครใช้เดี๋ยวต้องมาดูก่อนนะว่าใครใช้คนนี้นี่เบคอนคนนี้อุ้ยเบคอนคนนี้ใช้ไอเทมป้องกันตัวอุ้ยแต่ว่าอุ้ยเบคอน จะบอกว่าเบคอนคิดถูกแล้วที่เบคอนใช้ไอเทมป้องกันตัวโอ้โหทุกคนจะบอกว่าลุ้นมากเลยอ่ะอันซี่หนึ่งไปเลยจ้ามีลางสังหรณ์ว่าในรอบนี้พี่นิวจะไม่รอดหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะไปเดินเข้าไปในปากยังไงอะเฮ้ยเอ้ยยังรอดอยู่อุ้ยเบคอน อุ้ยเบคอนคนเมื่อกี้นี้อ่ะที่เขาใช้ไอเทมป้องกันตัวทุกคนแต่ว่าในรอบนี้เขาไม่รอดโอ้โหเลือกไม่ทันอันนี้พี่นิวก็มาเลือกซี่นี้ตอนนี้เหลือ3คนมาลุ้นกันว่าจะชนะไหมเราก็ทำการเดินเข้าไปในปากจระเข้แล้วคราวนี้ เกือบแล้วเกือบชนะแล้วแต่จะบอกว่าได้ตังมาเยอะมากทุกคนเนี่ยได้ตังมาเกือบ 5,000 เหรียญน่ะรู้สึกว่าผู้ชนะคือเบคอนผู้หญิงเสื้อเขียวนะใช่ไหม นี่เลยเบคอนผู้หญิงเสื้อเขียวคนนี้ชนะไปตอนนี้มีตังอยู่ 5,800 เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าซื้อความสามารถอะไรได้บ้างอันที่มันเป็นความสามารถ 2,000 มันคือเกาะใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวพี่นิวซื้อนี้ดีกว่านะ 3,000 3,000 เนี่ยมันเขียนว่าทูตหรือว่าฟันซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันยังไงนะลองใช้เลยไหมอ๋อหมายถึงกับว่ายังไงนะ อ๋อบวกฟันเพิ่มบวกฟันเพิ่มเข้าไปซี่หนึ่งซึ่งมั่นใจว่าฟันซี่นี้น่าจะเป็นฟันที่ปลอดภัยเมื่อกี้พี่นิวซื้อไอเทม3ฟันที่มันเป็นซี่ฟันใช่ไหมคิดว่ารอดแหละเพราะว่าพี่นิวเพิ่มฟันเข้าไปเองเห็นไหมรอดนะแต่ว่าคนนั้นก็นั่นแหละโดนจระเข้งับใช้ได้แค่รอบเดียวนะทุกคนนะใช้ได้แค่รอบเดียวจ่ายไปต้อง 3,000 ใช้ได้แค่รอบเดียวมาดูกันว่าในรอบนี้ยังไงนะคือรอดไหมก็รอดอยู่ยังรอดอยู่ทุกคนคนที่ไม่รอดคือโอเคแล้วทำไมเบคอนคนนั้นถึงไม่กลับล็อบบี้อะ <laughs> เขาไม่กลับล็อบบี้กันโอ้โหเดี๋ยวนะเอาซี่แรกเลยนี่เลือกฟันซี่แรกไปเลยนะเห็นไหมว่าเบคอนคนนั้นน่ะเบคอน girl เอากลับแล้วโอเคมารอบนี้ยังไงเฮ้ยเอาจริงดิ ไปตั้งแต่ต้นเกมเลยรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยอยากได้ skin ฟันจระเข้นะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างใช้เหรียญเยอะมากแล้วมันก็มี skin ฟันแบบน่ารักน่ารักเยอะมากเลยทุกคนรู้เลยว่าอันสีแดงคืออะไรนี่ไงแสดงว่ามีคนใช้ไอเทมความสามารถ Dangerous Tooth นะนี่เห็นไหมทุกคนจ่าย39 โลเหมือนสามารถเลือกได้ว่าฟันซี่ไหนเนี่ยที่จะแบบว่าทำอันตรายได้เดี๋ยวพี่นิวลองซื้อดูนะลองซื้อดูนะทุกคนคือไอเทมนี้มันต้องใช้โลนะนี่ลองซื้อมาแล้วเดี๋ยวจะลองเอาไปใช้ในรอบต่อไปดูซิว่าไอเทมนี้มันจะยังไงมาในรอบต่อไปด้วยความที่เมื่อกี้นะพี่นิวเนี่ยได้ทำการซื้อไอเทมเนี่ยทุกคนนะที่มันเป็นไอเทม Dangerous Tooth มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ
Maybe
อ่ะก็ทำการเลือกก่อนละกันนะในตานี้จะยังไม่ใช้นะเดี๋ยวใช้ตาหน้าดีกว่าปรากฏว่าเราตุยตาแรก มาลุ้นกันว่าจะดวงดีไหมเฮ้ยโอ้ยยังดวงดีอยู่ยังดวงดีอยู่คนนั้น bye bye เดี๋ยวในตานี้จะลองใช้นะทุกคนที่เราซื้อมาเมื่อกี้นี้นะนี่ลองใช้ดูนะ ลองใช้ดูอ๋อยังไงอะก็จะเห็นว่ามันก็จะมีแบบเป็นสีแดงตรงซี่นี้ใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนว่าก็ยังรอดอยู่ คือ อ๋อ เข้าใจแล้วเราสามารถแบบวางยาได้ไงเห็นไหมว่าในรอบเมื่อกี้นี้คนตุย2คนคนตุย2คนเลยเมื่อกี้นี้เราสามารถทำให้รอบนั้นน่ะมีฟันจระเข้อันตราย2ซี่ด้วยกันเมื่อกี้เลยแบบว่ามีคนตุย2คนอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว โอเคในรอบนี้ก็ยังรอดอยู่โอ้โหยังรอดอยู่ทุกคนอุ้ยเหลือ3คนเหลือ3คนตอนนี้เงินขึ้นมา 7,000 แล้วเอาแหละเราใกล้แล้วเราใกล้ซื้อ skin ได้แล้วทุกคนอุ้ยไม่ทันนะมาลุ้นกันนะเหลือ3คนขอให้ชนะได้ไหมเพราะว่าจะเอาเงินไปซื้อ skin ฟันจระเข้ฟันจระเข้จะได้สวยๆรอดไหมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้เกือบแล้วเกือบจะรอดอยู่แล้วเชียวเราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะนี่เป็นนายเบคอนคนนั้นมาในรอบต่อไปมั่นใจว่าพี่นิวเนี่ย ต้องชนะ <laughs> มาทุกคนคือตอนนี้เราเก็บตังค์ได้ 7,000 เลยนะถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยอีกแป๊บเดียวเราจะได้ตังค์10,000แล้วก็จะเอาตังค์10,000เนี่ยมาซื้อ skin ฟันจระเข้มาลุ้นกันหุ้ยเดี๋ยวนะในรอบนี้มีคนใช้ความสามารถเพิ่มฟันนะเมื่อกี้นี้แต่คราวนี้เนี่ยยังไงรอดไหมเฮ้ยเฮ้ยเอาตั้งแต่รอบแรกอะดิ เอาตั้งแต่รอบแรกเลย <laughs> ในรอบต่อไปมาเลยมาทุกคนเดี๋ยวจะใช้ item นี้ item น้ำแข็งเราได้มาเมื่อกี้อ๋อสามารถใช้กับคนไหนก็ได้โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวคนนี้แล้วกันนะเดี๋ยวต้องเลือกฟันด้วยเมื่อกี้พี่นิวใช้กับคนไหนว่าสักคนนี้แหละมาดูกันว่าเมื่อกี้ใช้ไปแล้วนะกับ item น้ำแข็ง freeze เพื่อน ยังไงอะ คือ อ๋อเหมือนกับว่าเป็นการ freeze ไม่ให้เพื่อนแบบว่าวิ่งออกมาจากปากจระเข้ได้ป้าเมื่อกี้นี้แล้วก็ลองใช้ item ดวงตาดูนะอ๋อ item ดวงตาจริงด้วยทุกคน item ดวงตาเนี่ยสามารถเห็นได้เนี่ยฟันซี่นี้ทุกคนเนี่ยฟันซี่นี้นะนี่ฟันซี่นี้อันตรายเมื่อกี้พี่นิวใช้ item ดวงตานะ ก็คือแสดงว่านายเสื้อเขียวผมเหลืองอ่ะ นี่นายเสื้อเขียวผมเหลืองก็จะตุยใช่โอเค คือใจเนี่ยก็อยากจะซื้อ item ป้องกันตัวนะทุกคนนะเพียงแต่ว่าอุ้ยเราได้ item ป้องกันตัวมาหนึ่งนี่รอบนี้ใช้ดีกว่านี่เมื่อกี้พี่นิวได้ item ป้องกันตัวมาฟรีหนึ่งใช่ป่ะแสดงว่าในรอบนี้ต่อให้เราโดนจระเข้งับเนี่ยเราก็ไม่ตุย มาในรอบนี้เราไม่ตุยแน่นอนแล้วก็เพื่อนคือแบบใช้ item ป้องกันตัวเยอะมากปรากฏว่าคนที่โดนงับเนี่ยไม่ได้ใช้นะอันนี้เป็นซีแรกแล้วกันนะโอ้ยคือจะบอกว่าตื่นเต้นมากเล่นแบบนี้ไม่เคยตื่นเต้นอะไรขนาดนี้มาก่อนเฮ้ยแต่ว่า item ป้องกันมันก็ยังอยู่เนี่ยเฮ้ยมันอยู่ทั้งตาเหรอหรือยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ยมันยังอยู่นะทุกคนปรากฏว่าเพื่อนคนนั้นก็โดนจระเข้งับต่อไปเลือกซี่นี้ละกันเห็นไหมว่า item ป้องกันเนี่ยมันก็ยังอยู่โอ้ตอนแรกพี่นิวนึกว่ามันอยู่แค่แป๊บเดียวนะมันก็อยู่แบบอยู่ทั้งตาเลยอ้าวคนนั้นไม่น่าตุยนะเพราะว่าคนนั้นมี item ป้องกันตัวอ๋อเหมือนกับว่าถ้าเกิดโดนงับไปทีนึงแล้วเนี่ย item ป้องกันตัวจะหายไป อุ๊ยอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะทุกคนตอนนี้ได้ตังค์มา 9,900 แล้วอุ้ยอีกไม่กี่บาทเราก็จะได้ซื้อ skin แล้วมาลุ้นกันว่าในรอบนี้จะยังรอดไหม <laughs> มาลุ้นเอ้ยอุ้ยแต่ว่าเรามี item ป้องกันไงก็ยังไม่ตุยเย่ แต่ว่า item ป้องกันเราก็จะหายไปนี่อุ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหรู้สึกว่าเหมือนกับว่ามี2คนซื้อ item ป้องกันเพิ่มเอาแล้วทุกคนจะอยู่รอดเป็นผู้ชนะคนสุดท้ายไหมเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเห็นไหมว่ามี2คนใช้ item ป้องกันตัวอุ้ยก็ยังรอดอยู่อุ้ยคนนั้นอ้าวไปแล้ว item ป้องกันตัวเขาก็จะหายไปแต่ว่าเขาก็ยังรอดนะบอกเลยว่าในรอบนี้สู้กันแบบว่าสูสีมันมากอันนี้พี่นิวก็เลือกซี่นี้นะมาลุ้นกันมาลุ้นกัน เอ้ย เอ้ยยังรอดยังรอดอุ้ยแต่ว่าคนนั้นโอ้โหคนนั้นใช้ item ป้องกันอีกแล้ว ในรอบนี้ก็ยังเหลือ4คนเหมือนเดิมนะโอ้โหเอ้ยเอ้าไปเลยเหรอเอ้าเฮ้ยทุกคนเขาไปเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะซี่แรกซี่แรก <laughs> เอ้า สรุปแล้วได้เงินมา 10,000 แล้วใช่ป่ะเราก็จะเอามาซื้อ skin ซึ่ง skin ที่เราซื้อได้คือ skin เห็ดนั่นเองนะนี่เป็น skin เห็ดแล้วตอนนี้ฟันจระเข้ของเราก็จะมีสีสัน มาอันนี้พี่นิวก็เลือกซื้อ skin แล้วใช่ไหมนี่เห็นไหมว่าพอพี่นิวกดคลิกไปที่ฟันจระเข้เนี่ยมันก็จะเป็นสีเขียวเป็นแบบว่าสีของเห็ดนั่นเองเห็นไหมเห็นไหมว่าโอ้โหฟันสวยเชียวเฮ้ยยังไงยังไงยังไง ก็ยังรอดอยู่ <laughs> ลากล่องเพื่อน เฮ้ยทุกคนจะบอกว่าในตานี้พี่นิวนั้นมีสิทธิ์ที่จะชนะนะหรือเปล่าก็ไม่รู้มาลุ้นกันเพราะว่าเหลือ3คนตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยชนะเลยก็มาลุ้นกันนะว่ายังไงก่อนจบคลิป เอ้ย <laughs> อุ้ยดวงมันอยู่ที่ดวงแท้ๆบอกเลยว่าเกมนี้อยู่ที่ดวงจริงๆเฮ้ยแต่คราวนี้จะบอกว่าพี่นิวอะมี item นี้ทุกคน item เพิ่มซี่ฟันว้า ยังไงก็ชนะหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้นี้เราใช้ item เพิ่มซี่ฟันซึ่งเป็นซี่ฟันที่ยังไงก็ไม่โดนจระเข้งับเฮ้ยยังไงเอาไปเข้าไปในป่ากัน <laughs> เฮ้ย ลาก่อนเพื่อนลาก่อนขอโทษด้วยนะมันอยู่ที่ดวงจริงเพื่อนอยู่ที่ดวงแล้วคราวนี้เราก็ชนะแล้ววู้ฮู้เราก็ได้ไปยืนเต้นตรงนู้นรู้สึกว่าเงินขึ้นมาหลายพันเหมือนกันนะเมื่อกี้เราชนะโย <laughs> ชนะสักทีกว่าจะชนะ